หลายๆท่านอาจจะได้เห็นข่าวนะครับว่ามีการระบาดของแมลงอยู่สองชนิด ซึ่งนานๆถึงจะมีการระบาดสักครั้งหนึ่งตัวแรกก็คือหนอนกระทู้นะครับส่วนตัวที่สองก็เป็นแมลงหวี่ขาวมาพูดถึงหนอนกระทู้ที่กำลังระบาดหนอนกระทู้ควายพระอินทร์ปกติแล้วเนี่ยก็มักระบาดในช่วงที่หลังจากน้ำท่วมหรือฝนตกหนักเช่นเดียวกันที่กำลังระบาดอยู่ที่ทางภาคอีสานของเราก็คือจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยกำลังระบาดในนาดำหลังจากที่ดำนาแล้วนะครับตัวแม่ผีเสื้อของหนอนกระทู้เนี่ยนะครับก็ลงมาวางไข่หลังจากนั้นก็ฟักออกมาเป็นตัวหนอนกินต้นข้าวทุกต้นในแปลงนานี่หายเกลี้ยงเลยการทำลายเนี่ยค่อนข้างระบาดรุนแรงแล้วก็เสียหายโดยสิ้นเชิงเลยตัวนี้ก็เป็นตัวในกลุ่มหนอนกระทู้นะครับก็จะมีการจัดการคล้ายๆกับหนอนผีเสื้อกลางคืนชนิดอื่นการใช้มือเก็บหนอนนะครับถ้าเกิดเราพบว่าระบาดยังไม่รุนแรงใช้มือเก็บหนอนไปทำลายแล้วก็อาจจะมีการใช้สารสกัดจากพืชหลายชนิดที่ลดปริมาณของหนอนได้อย่างเช่นสารสกัดสะเดาพวกหางไหลหรือว่าสารที่หมักมาจากฝักต้นคูนนะครับกรณีที่เป็นชีวภัณฑ์ก็จะมี บี ที ก็เป็น บี ที ที่เฉพาะเจาะจงกับพวกกลุ่มหนอนผีเสื้อเท่านั้นนะครับกรณีที่จำเป็นในการใช้สารเคมีนะอาจจะต้องเลือกสารเคมีที่มีประสิทธิภาพก็จะมีหลายกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์นะครับในแหล่งที่นานๆระบาดสักครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้สารกลุ่มเดิมๆที่เราเคยใช้อยู่อย่างเช่นสารในกลุ่มคาร์บาเมตหรือกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตอย่างเช่นฟีโนโบคาร์บคาร์บาริลหรือว่าไดอะซินอนโบฟิโนฟอร์ดไตโซฟอร์ดก็อาจจะพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าในแหล่งที่มีการระบาดเป็นประจำเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลอาจจะต้องมีการเปลี่ยนกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์ที่เกษตรกรไม่ค่อยได้ใช้อย่างเช่นกลุ่มหมายเลข สอง บี เนี่ยก็จะมีในกลุ่มของฟิโปนิลนะครับหรือกลุ่ม ห้า สไปนิโทแลมนะครับกลุ่ม หก อิมาเมกตินเมโซเอตกลุ่ม สิบสาม คอฟินาเพอร์นะครับกลุ่ม สิบห้า ลูเฟนูรอนโนวาลูรอนนะครับกลุ่มหมายเลข ยี่สิบสอง เอ ก็จะมีอินด็อกซาคาบหรือกลุ่ม ยี่สิบแปด ก็จะมีคอแลนทานินิโปฟูเบเนไมหรืออาจจะมีสารผสมที่มีกลไกการออกฤทธิ์สองแบบบวกกันที่ผลิตมาเป็นแบบสำเร็จรูปก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับการระบาดของแมลงหวี่ขาวในนาข้าวในขณะนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าชาวนาเนี่ยมีการใช้สารในกลุ่มรหัส สาม เอ ซึ่งเป็นสารในกลุ่มไพรีทอยสังเคราะห์ก็จะมีหลายชนิดอย่างเช่นไซเปอร์เมทินเดลต้าเมทินแลมดาไซฮาโลทินเบต้าไซโฟทินนะครับซึ่งสารในกลุ่มเหล่านี้นะครับก็มีงานวิจัยว่ามีการพ่นติดต่อกันอาจจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นของศัตรูพืชหลายชนิดอย่างเช่นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลหรือว่าแมลงหวี่ขาวเช่นเดียวกันก็มีการระบาดเพิ่มของการพ่นสารเหล่านี้ติดต่อกันดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะช่วยลดการระบาดของแมลงหวี่ขาวในขณะนี้ก็คือว่าฝากให้ชาวนาเนี่ยงดพ่นในสารกลุ่ม สาม เอ นะครับแล้วก็ไปเลือกสารที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงหวี่ขาวโดยเฉพาะอย่างเช่นสารในกลุ่มรหัส สี่ เอ นะครับก็จะมีหลายชนิดอย่างเช่น อิมิดาโคลปริด ไทเมทอกแซม อะซีตามิปริด หรือไดโนติฟูแลนนะครับซึ่งสารในกลุ่ม สี่ เอ เนี่ยกรณีที่พ่นกำจัดแมลงหวี่ขาวเนี่ยควรจะบวกพวก white oil หรือ petroleum oil ก็จะเสริมฤทธิ์กัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีสารกลุ่มอื่นเอามาสลับก็คือกลุ่มหมายเลข สิบหก บูโปเฟซีน ซึ่งสารกลุ่มนี้ก็จะเป็นสารที่ยังพอใช้ได้ในกลุ่มของแมลงหวี่ขาว หรือว่ากรณีที่เราพ่นสารกลุ่มเดิมๆแล้วไม่ค่อยได้ผลเนี่ยจำเป็นต้องหาสารกลุ่มใหม่ๆที่ไม่ค่อยได้ใช้อย่างเช่นกลุ่มหมายเลข ยี่สิบสาม ก็จะมีหลายชนิดอย่างเช่นสไปโรมีไซเฟน สไปโรไดโคเฟน หรือสไปโรเตตาแมตก็จะมีกลไกไปยับยั้งไม่ให้แมลงเนี่ยสร้างไขมัน ซึ่งเป็นกลไกที่แตกต่างจากสารกลุ่มอื่นๆที่เรามีการพ่นเป็นประจำก็จะช่วยทำให้ในการจัดการแมลงหวี่ขาวในนาข้าวได้ดีขึ้นนะครับระบบนิเวศหรือว่าสภาพอากาศมันมีความเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการระบาดของศัตรูพืชแปลกๆนะอาจจะเคยระบาดมาก่อนหน้านั้นแล้วก็หายไปแต่ระบบนิเวศอาจจะเหมาะสมในช่วงนี้อาจจะมีการระบาดกลับมาใหม่ทุกคนก็ต้องหมั่นสำรวจตรวจแปลงเป็นประจำแล้วก็ถ้าเกิดเจออะไรที่ผิดปกติก็รีบแจ้งข่าวไปที่หน่วยราชการที่รับผิดชอบเพื่อที่ได้จัดการหรือส่งข่าวให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้รับทราบแล้วก็จัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ